ทุกคนคะสวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มนะคะ สุ่มของในเกม Free Fire กันวันนี้มีชุดนักเรียนเข้ามาด้วยนะคะ ในตู้ Diamond Royale ค่ะ วันนี้เฮาจะหมดกี่เพชรนะคะ เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะทุกคน ขอเสียงฮือน้องจัสมินหน่อยจ้า เอ๊ มองหน้าตัวเองนานๆก็รู้สึกแปลกๆ <laughs> ปฏิบัติการเติมเงิน1เพชรได้เน้นๆได้อะหยังรับโคโน รับโคโน โคโนคืออะไร กิจกรรมมาเยอะมากเลยค่ะทุกคน Free Fire Hero X นะคะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะคะอ๋ออันนี้เป็นชุดเอี้ยม ผู้หญิงกับผู้ชายแล้วก็บัตรสร้างห้องราคา 99 เพชรนะคะ ใครที่บัตรสร้างห้องไม่มีก็มาซื้อนะจาก 499 เหลือ 99 นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เติมครบ 499 ก็จะได้ท่าเต้นนะคะ แต่วันนี้น้องไม่เติมค่ะ น้องบ่มีตังค์เจ้า อ๋อนี่ไงเติม1เพชร เติม1เพชรจะได้ตัวละครโคโนนะคะ ตัวละครโคโน อันนี้เดี๋ยวเล่นอีกนิดเดียวนะคะ เราก็จะได้บัตรสร้างห้องแล้ว อันนี้ถ้าเกิดใครที่เล่นในวันที่ 19 ถึง 20 เนี่ย เล่นครบ 60 นาทีจะได้ตั๋วอัพเลเวลตัวละครนะ สีทองไปเลยก็คือกดทีเดียวเลเวลเต็ม ส่วนถ้าเกิดใครที่เล่นครบ 180 นาทีนะคะ ก็จะได้บัตรสร้างห้องฟรี 1 ใบนะคะ มาเล่นเลยเด้อ แล้วก็ตรงนี้นะ ถ้าเล่นชูเซนวัน 1 ครั้งก็จะได้ตั๋วสุ่มปืน ถ้าเกิดเล่นอันนี้นะคะ อันนี้แลกอะไรเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดเราเก็บ ตู้เขาเรียกว่า Red Power Q นะคะ กล่องอันนี้มา 7 อัน แล้วก็สามารถแลก skin ปืนได้นะคะ ก็มาเล่นกันละกัน แต่ว่าวันนี้ค่ะ ที่สำคัญเลย เราจะเป็นสาวน้อยเซเลอร์ค่ะ วันนี้เราแต่งตัวมาแบบคอสเพย์เลย คอสเพย์กับชุดตัวละครที่เข้าใหม่วันนี้นะคะ นี่ทุกคนคะ กิจกรรมอันนี้นะคะ มันชื่อว่า Sailor Survivor นะคะ อันนี้เขามีภาษาไทยให้อ่านด้วย เราก็อ่านถูกเนาะ แล้วก็ skin จิ้งจอกอันนี้เราก็มีแล้วนะคะ skin พร้อมสัตว์เลี้ยงเลยหรือเปล่าเอ่ย วันนี้เราจะมาสุ่มชุดนะคะ ชุดนักเรียนชุดนี้เลย เขาอะแต่งตัวเหมือนเรามากเลย แต่ว่าเขาผูกไทสีแดงนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เห็นปะมีปกเสื้อสีน้ำเงินอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวชุดนักเรียนจริงๆ บ้านที่กรุงเทพก็มีชุดนี้อยู่ เดี๋ยวไว้กลับกรุงเทพก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่ละกันนะชุดนี้ แล้วก็มีดาบ skin ดาบอันนี้แต่เอ๊ะดาบอันนี้มันคุ้นๆอ่ะ อันนี้เรามีหรือยังเอ่ย คาตานะสปิริต เดี๋ยวนะขอไปดูก่อน คาตานะสปิริตเหมือนเราจะมีแล้วนะ ขอจะได้บ่อยากได้ คาตานะสปิริตโอ้อันนี้เรามีแล้วสรุปแล้วทั้งตู้นั้นนะคะเราจะอยากได้เพียงแค่อย่างเดียวนั่นก็คือชุดนักเรียน วันนี้เราจะมาสุ่มชุดนักเรียนค่ะ ค่าเทอมนะคะค่าเทอมใครอยากสมทบทุนค่าเทอมก็สามารถส่งดาวให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะน้องก็ต้องเอาเงินที่เหลืออยู่นะคะเอาเพชรที่เหลืออยู่เนี่ย 5,000 กว่าเพชรเนี่ยมาสุ่มชุดนักเรียนค่ะเพราะว่าน้องจะเปิดเทอมแล้วน้องจะต้องไปโรงเรียนอยู่นะคะน้องจะต้องไปโรงเรียนฉะนั้นน้องจะสุ่มน้องจะต้องเลือกของที่น้องไม่อยากได้น้องไม่อยากได้ของอยู่2อย่างเราจะไม่เอาของที่อยู่ใกล้ๆกับชุดกับคาตานะนึกออกไหมเราจะไม่เอาของที่อยู่ใกล้ๆฉะนั้นเราจะเอาหมาจิ้งจอกออกแล้วก็เอาหัวกระต่ายออกงั้นจะกด เลยแล้วกันนะคะยืนยันก่อนว่าเราจะไม่เอา2อันนี้ ลองดูสูตรนี้ไม่เอาของแพงมาดูกันว่าจะได้เลยหรือเปล่านะคะมาดูว่าชุดนักเรียนนะคะจะแพงขนาดไหนรอบนี้ ตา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 9เพชร9เพชรก็ไม่เคยหวังว่าจะได้อยู่แล้วนะคะ <laughs> 9เพชรนี่ตั้งแต่สุ่มมาเคยได้อยู่ครั้งเดียวเองมั้ง ต่อไป99เพชรค่ะคุณพี่ โอ้ เกือบได้แล้วอ่ะ วันนี้ เราจะต้องได้ ชุดนี้แต่ต้องไม่ใช่อันสุดท้าย ต้องไม่ใช่อันสุดท้ายทุกคน199เพชร จุ่ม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  เราเหลือแค่ชุด1 2 3 4โอเค299เพชรทุกคน ตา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 ไม่น่าจะได้ว่ะดูจากทรงละ ใช่เลยไม่ได้ชุดนักเรียนค่ะชุดนักเรียนหมุน399เพชร399เพชรได้กระเป๋าค่ะกระเป๋าใบละ300งานหยาบแล้วเหลือชุดเหลือกระเป๋าแล้วก็เหลือคาตานะเราต้องเอานิ้วของเราเนี่ยไปจิ้มที่รูปกระต่ายที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็กดสุ่ม ตัดเชื่อว่าเราจะได้ เราจะไม่ได้กระต่าย <laughs> เราจะ เมื่อกี้เอานิ้วจิ้มกระต่ายแล้วได้กระต่ายงั้นรอบนี้เราเอานิ้วจิ้มชุดดูแล้วกันนะคะถ้าเอานิ้วจิ้มชุดก็น่าจะได้ชุดนะ699เชื่อไหม อันสุดท้ายตลอด โหดร้ายจริงๆ ไม่ต้องถามว่าชุดนี้หมดไปเท่าไหร่เหมาหมดตู้ เหมาหมดตู้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ชุดไปโรงเรียนกันนะคะ ชุดที่เราเพิ่งได้มาใหม่นี่ชุดนี้เลยนะ ใส่ไปสวยปะให้ดูระหว่างตัวจริงกับชุดในเกมใครสวยกว่า ในเกมเอวเล็กมากใช่ตัวจริงเอวใหญ่กว่าแล้วจะทำไม เติมเอาท่าเหรอ พี่จะให้หนูเติมเอาท่าเหรอตั้ง499เพชรเลยนะ เติมเอาท่าก็ได้นะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราเติมอีก20บาทเราก็จะครบ499เพชรแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้นะคะได้ท่าเตะฟุตบอลค่ะ เอาไปเล่นเตะบอลกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะเอาไปเล่นเตะบอลกันได้ใครมีท่าเตะบอลก็เตะมาแต่อย่าเตะข้าก็พอถ้าเตะข้ารู้ไหมพวกเองจะเจออะไร ถ้าเตะข้าแล้วข้าจะเอาไม้หวดเลยดูซิวันนี้ข้าถือสากใหญ่มาด้วยมารอดูว่าท่าเตะฟุตบอลของเรา เอ๊ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ท่าเตะฟุตบอลก่อนนะคะอ่ะ ทำไมเราได้แสงสว่างไหนละท่าเตะบอล <laughs> ไม่เห็นลูกฟุตบอลเห็นแต่แสงประกายเดี๋ยวไปดูในคอลเลกชันละกันทุกคน เห็นเป็นผู้หญิงสวยๆอย่างนี้นะคะ
Don't underestimate me.
น้องก็เตะบอลเป็นนะไม่เชื่อดูสิ ถ้าเตะบอลแค่เติมเพชรก็ได้แล้วนะคะก็ไปเติมละกันเนาะท่าฟรีนะคะเพชรก็เอาไปใช้สุ่มชุดนักเรียนแบบนี้ได้อีกนะคะทุกคนใช่ทุกคนทุกคนอย่าลืมมากดนะคะตรงกิจกรรมตรงนี้นะ Operator Chrono เนี่ยให้มากดนะคะกดรับพวกแท่นชาร์จแล้วก็มากด login รับตรงนี้ด้วยนะคะมากด login รับตรงนี้ด้วยแล้วก็เห็นตรงความคืบหน้าด้านบนไหมไปกดรับด้วยเพราะว่าจะได้รับกระเป๋านะเมื่อกี้จัดก็ไปรับรางวัล login มานะคะได้บัตรเปลี่ยนชื่อค่ะทุกคนได้บัตรเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วทีเนี้ยร้านค้าโคโนอ่ะมันก็ไม่ใช่สิตู้สุ่มโคโนวันนี้นะคะทุกคนสามารถมาสุ่มชุดผู้หญิงตรงนี้ได้แล้วนะคะใช้เพียงแค่17โทเค็นเท่านั้นก็ได้ชุดไปทั้งเซตไปเลยได้ชุดไม่พอได้ตั๋วได้ทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ไปเลยอันนี้มันการันตีว่า17ครั้งได้แน่นอนนะคะใครที่ยังไม่ได้ชุดผู้หญิงเนาะคราวก่อนที่มีคนถามว่าชุดผู้หญิงเอามาจากไหนนะเอามาจากกิจกรรมนี้นะคะมากดสุ่มกัน กดสุ่ม10ที โอ้โห ของ10อย่างแรกที่เราได้นะคะ10อย่างแรกที่เราได้เสื้อมา1ตัวที่เหลือเป็นของเกลือๆทั้งนั้นฉะนั้นการันตีแล้วว่าของที่เหลือตรงนี้นะคะเราได้แน่นอนค่ะกดไปเลย7รอบ นี่เห็นไหมมันจะได้ของแบบ คือถ้าเราได้ของชิ้นไหนไปแล้วมันก็จะไม่ได้ซ้ำนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะ ตือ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 ไม่ต้องลุ้นค่ะไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นค่ะไม่ต้องลุ้นส่วนกระทะเรากดสุ่มไปแล้วนะคะ เห็นไหม มันจะได้ของที่ไม่ซ้ำ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเก็บให้ได้แค่ 17 อันก็สามารถมีชุดสวยๆ ชุดนี้ใส่ไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากได้กระทะก็ต้องมาสุ่มที่ตู้ธรรมดา ก็จะได้กระทะแผ่นไซเบอร์บิวตี้นะคะ วันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ย เอาจริงนะ บางคนเนี่ยทั้งชาติเลยไม่เคยกดชวนมากดชวนวันนี้ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ปิดเพลงละ เต้นนักเจ็บแอว เต้นนักเจ็บแอวลำไปบ่เฮ้ยทุกคน ปะก็จะเข้าไปสุ่ม โอ้ย ขออนุญาตปรับโหมดภาษา 1 2 3 ภาษาไทยกด 1 ภาษาเหนือกด 1 ภาษากลางกด 2 อีสานกด 3 ภาษาใต้กด 4 โอ้กด 2 ดีกว่า